ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย30,000 วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ปลื้มทุกนาทีที่ได้นึกถึง
ครั้งแรกนะครับที่ได้เข้ามาบวชก็ได้เห็นเรียนรู้การอยู่ร่วมกันกับคนอื่น
ได้สำรวมแล้วก็ได้รู้การฝึกปฏิบัติของตัวเองให้ใจเย็นลงอ่อนน้อมถ่อมตน
เป็นโครงการที่สอนให้คนทำความดี ยึดมั่นในศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม สังคมก็จะอยู่ได้โดยมีความสุข
มาเถิดนะพี่น้องมารวมทำบุญ ช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล มารวมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย
กฐิน30,000วัดเนี่ยผมก็ถือว่าดีถ้าเราทอดกันเองอยู่ที่บ้านก็ทอดอยู่วัดเดียวนั่นแหละอันนี้เขาเรียกว่าทอดร่วมเขาเรียกกฐินสามัคคีทั่วไทย
เป็นบุญใหญ่นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับในพื้นที่ของวัดและก็ประชาชนในพื้นที่ในการจัดบุญใหญ่ในการทอดกฐิน 30,000 วัด
มันเป็นเหมือนให้โอกาสกับวัดเล็กๆ ถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้รับโอกาสอันนี้ค่ะ
ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย30,000 วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ปลื้มทุกนาทีที่ได้นึกถึง
ก็ได้คุยกันกับที่มาอบรมในครั้งนี้เราจะรวมกันเป็นคณะวัดไหนที่ไม่ตรงกันเราจะไปช่วยกันเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติปีต่อไป
ในครั้งนี้ครับมีความตั้งใจมากที่จะจัดพิธีกรรมต่างๆในการทอดกฐินนั้นให้มีความเรียบง่ายสงบเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไป
ปีนี้ได้หลายวัดเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดได้ซ้อมแล้วถือว่าสวยงามมากนะคะแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย
มาเถิดนาพี่น้องมารวมทำบุญ ช่วยกันสนับสนุนบำรุงพระศาสนา กฐินปีนี้ขอเชิญผู้มีบุญญาสร้างบุญกุศลนำพาทุกวัดทั่วลารุ่งเรืองทั่วไทย ดูแลรักษาวัดให้คงอยู่ บอกข่าวให้รู้ทุกวัดไกลไกล มารวมใจทุ่มเทสืบสานประเพณีดีงามดำรงอยู่คู่เมืองไทย ปลื้มบุญกฐินมากมายรวมใจถวาย30,000 วัดทั่วไทย ได้กลั่นใจให้เป็นสุขทุกที ปลื้มทุกนาทีที่ได้นึกถึง
ผมเปิดใจแล้ววันนี้ว่าธรรมกายเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีการสอนนั้นไม่ได้ผิดแปลกไปจากนี้เลย
เขาเรียกว่าทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปเราก็ดำเนินการสานต่อไปเรื่อยๆ
เราก็สามารถจรรโลงศาสนาพุทธของเราอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน
ขอบพระคุณนะคะหลวงพ่อธรรมชโยที่มีโครงการดีๆมาให้กับวัดทั่วประเทศขออำนวยอวยพรให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะอย่ามีโรคภัยมาเบียดเบียนและก็ขอให้มีโครงการแบบนี้ต่อไป